ปวดหัวไปหมดเลย ไม่รู้จะตามโค้ชครูอาจารย์คนไหนดี ที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาและช่วยตอบโจทย์สิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ ถ้าคุณกำลังติดปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ นารีจะมาแนะวิธีการเลือกและเลือกที่จะ ติดตามโค้ชครูอาจารย์ ที่สามารถช่วยคุณได้ และสามารถนำพาให้คุณประสบความสำเร็จได้ มีวิธีแนะนำให้เลือกสรรแบบนี้นะคะ 1. ให้สังเกตชื่อเพจค่ะจำเป็นมากนะคะ ถ้าสมมติว่าโค้ชครูท่านนั้นนะคะ ยังไม่ดังโค้ชครูแต่ละคนมีความรู้แตกต่างกัน มีความรู้เฉพาะทาง มีความรู้ที่โดดเด่นที่แตกต่าง ให้เราสังเกตตรงชื่อจะมีชื่อก่อนและตามด้วยว่าสอนเกี่ยวกับอะไร ถ้าเขานำว่าสอนเกี่ยวกับอะไร ตรงนั้นแปลว่าเขาถนัดเรื่องนั้นก่อนอันดับที่1นะคะ อันนี้คือสิ่งที่นารีสังเกตนะคะ 2 หลังจากนี้ก็คือเราก็เข้าไปดูรายละเอียดที่เขาสอนอยู่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าชื่อมันโดนละ แล้วก็ปกเพจมันโดนละปกเพจเนี่ยรายละเอียดเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยสอนเกี่ยวกับอะไร เขามีแนวทางประมาณไหน ก็เข้าไปดูเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เข้าไปดูเลย เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกติดตาม และเลือกคนที่ใช่สำหรับเราที่สุดนะคะ ทีนี้นะคะ คุณสามารถเข้าไปดูนะคะ พอคุณรู้จักชื่อเขาแล้ว คุณสามารถเข้าไปดูช่องทางต่างๆ ที่เขาทำการตลาด ที่เขาสอนฟรีๆ ก็จะมีในส่วนของ YouTube TikTok นะคะ Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะอันดับแรกคุณก็ต้องไปที่ Facebook อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอ Facebook อยู่แล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปดูช่องทางอื่นดูว่าเขาสอนประมาณไหน แนวทางประมาณไหน ไลฟ์สไตล์เขาประมาณไหน จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเราได้จริงๆไหม อันนี้คือเราสามารถคิดได้ต่ออีกนะคะ อันนี้ค่ะระยะทางที่เราเลือกอะเราก็ฟังเขาไปเรื่อยๆ อาจจะให้ระยะทางในการเลือกเนี่ยประมาณสัก1เดือน อันนี้คือ1เดือนนี่คือนานแล้วนะ คุณดูจนแบบ รู้ว่าเฮ้ยคนนั้นใช่ไม่ใช่ 3นะคะ วิธีในการนำเสนอ ในการพูด การใช้ชีวิต การสอนเป็นยังไงนะคะ เพราะตอนนี้คือโค้ชครูแต่ละคนเนี่ย โค้ชครูอาจารย์แต่ละคนก็จะไลฟ์สดดูไลฟ์สไตล์ตัวเองอยู่แล้วว่าให้รู้จักกันมากขึ้นว่าชีวิตการไปอยู่เป็นยังไง และเขามีทัศนคติความคิดต่างๆไปในลักษณะไหน อันเนี้ยคือเราสามารถเข้าไปดูได้ เพราะว่าแต่ละคนน่ะเหมือนจะให้แก้ปัญหาที่เราเป็นจริงๆอ่ะ เราต้องเป็นคนเลือกก่อนว่าเขาแก้ปัญหาให้เราได้จริงๆไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วว่าไม่ใช่ หรือว่าเราได้ความรู้จากเขา เราก็ติดตามเขา ท่านไหนนะคะ ท่านไหนที่ใช่ที่สุดนะคะ คุณก็ เลือกเขานะคะแต่นะคะแต่มีแต่ติดตรงเรื่องคอร์สเรียนราคาสูงไปไม่สามารถจับต้องได้นะคะคุณก็ต้องมี choice ให้กับตัวเองว่า1คนนี้2คนนี้3คนนี้นะคะเพราะว่าทุกอย่างต้องดูความพอดีของตัวเองไม่ใช่ว่าเราต้องไป หยิบยืมหรือ สร้างหนี้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ ไปเรียนแล้วมาอัพตัวเองนะคะมีให้เลือกมากมายแต่เราต้องศึกษาและ มีระยะในการดูในการฟังนะคะแบบที่สามารถ ย้ำนะคะแบบที่สามารถแก้ปัญหาเราได้จริงๆนะคะอย่างนารีเองอ่ะนารีก็คาดหวังบางสิ่งบางอย่างกับการที่เราสอนแล้วอยากจะให้แบบทุกคน ได้ ให้มากที่สุดแต่บางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขในสิ่งนั้นๆได้ 100% ของทุกๆคน อีกส่วนหนึ่งที่จะสำเร็จและบรรลุผลในคอร์สเรียนนั้นๆที่คุณเสียเงินเรียนแล้วก็คือคุณต้อง ตั้งใจ ลงมือทำแบบจริงจัง แล้วความสำเร็จ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะมักผลออกมาเป็นสิ่งที่สวยงามและ เป็นสิ่งที่คุณ จับต้องได้จริงๆถ้าสมมุติว่าคุณเสียคอร์สเรียนไปแล้วแต่คุณไม่รู้สึกอินไม่รู้สึกเชื่อไม่รู้สึกที่จะอยากจะรับแล้วคุณเสียเงินเรียนไปมันก็ไม่เกิดผลนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเรียนมันจะสำเร็จมันจะเห็นผลก็คือการลงมือทำก็คือการลงมือทำแล้วแก้ปัญหาลงมือทำเจอปัญหาแก้ไขปรับปรุงพัฒนานี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องพึงคิดไว้ว่าถ้าเราเสียเงินเรียนแล้วเราต้องลงมือทำแบบจริงจังและเราต้องเชื่อโค้ชครูอาจารย์ท่านนั้นจริงๆ ในเมื่อเขาสร้างคอร์สเรียนออกมาแล้วแปลว่าเขาจะแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณเป็นแบบนั้นในเรื่องนั้นๆแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีหลายเรื่องมากและคุณต้องการ private นะคะคุณต้องการแก้ปัญหาทุกจุดที่คุณเป็นคุณก็ต้องยอมที่จะเสียเงิน coaching กับเขานั่นแหละค่ะก็คือแบบ coaching ตัวต่อตัวนั่นจะแก้ปัญหาจบจริงๆแต่เป็นการลงทุนที่สูงแต่ถ้าสมมติว่าคุณดูรายละเอียดเนื้อหาของเขาแล้วว่าคุณโอเคแล้วในราคาเท่านี้ที่เหลือคือความพยายามการลงมือทำและการตั้งใจจริง ลงมือทำแก้ไขพัฒนาปรับปรุงนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตลอดเวลาค่ะถ้าคุณรู้ปัญหาของตัวเองแล้วและเจอคนที่ใช่แล้วเจอคนที่สามารถนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจได้แล้วจริงๆคุณจงเชื่อและจงลงมือทำในสิ่งนั้นๆจริงจังและคุณจะสำเร็จได้แน่นอนค่ะ